วันนี้นะครับผมทุกท่านอาตมาเนี่ยมาพร้อมกับคำถามใหม่ทั้งหมด 13 คำถามด้วยกัน เน้นถามคนที่เรียนปอเนาะเรียนตาดิกา แล้วก็เน้นถามเพจพี่บังโดยตรง โดยคำถามของอาตมาทั้ง 13 คำถามนะครับอาตบังเนี่ยได้เตรียมข้อมูลไว้ให้หมดแล้ว แต่จากการคำนวณแล้วนะครับผมถ้ารวมคลิปเดียวเนี่ยคงยาวมากเลยฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะซอยเป็น EP ให้
วันนี้จะขอถามคำถามสัก13ข้อ เป็นคำถามแบบง่ายๆแบบเด็กๆจะขอถามเด็กปอเนาะเด็กตาลิกา และก็ถามเพจพี่บังด้วยเพราะอาตมามองพี่บังว่าเป็นเด็กๆข้อที่หนึ่ง ทำไมอิสลามถึงเรียกพระสงฆ์ว่า พระสรอต ไอ้ ล้นเหลือง ไอ้หัวลูกชิ้น หรือไอ้คอรัม หรือลูกตะถาตดบ้าง ทั้งที่พระสงฆ์เหล่านั้นไม่เคยถืออาวุธ ออกไปเข่นฆ่าผู้ที่คิดต่างเลย เพียงแต่ออกมาพูดแสดงความคิดเห็นซึ่งก็เป็น สิทธิที่ทุกคนสามารถที่จะพูดได้ แต่ในเมื่อพูดไปแล้วทำไม กลุ่มมุสลิมกลุ่มหนึ่งถึงได้ต้องเรียก พระสงฆ์เหล่านั้นว่าเป็นไอ้หัวลูกชิ้นไอ้โล้นเหลืองไอ้พระสารอด เพราะอะไร ช่วยตอบคำถามนี้ที
ทำไมมุสลิมถึงเรียกพระสล็อตจากคำถามแรกนะครับคำว่าพระสล็อตเนี่ยผมรู้จักดีเลยครับเพราะว่าผมนั้นน่ะเป็นคนตั้งคำเรียกคำนั้นขึ้นมาผมเป็นคนอุบัติศัพท์คำนั้นขึ้นมาเองครับผมคำตอบจากสิ่งที่คุณถามว่าทำไมผมจะต้องเรียกพระสงฆ์ว่าพระสล็อตคำตอบมันก็อยู่ในคำถามนั่นไงครับเพราะว่าคุณมันไม่สมควรที่จะเป็นพระสงฆ์การกระทำของคุณน่ะมันไม่เหมาะกับการเป็นพระสงฆ์มันไม่ใช่การกระทำที่พระสงฆ์นั้นน่ะควรเป็นมันไม่ใช่การกระทำที่พระสงฆ์ควรทำและมันไม่ใช่การกระทำที่พระพุทธเจ้าบัญญัติว่าพระสงฆ์นั้นควรที่จะมีการกระทำแบบนั้นตัวของคุณน่ะเรียกได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกเลยแหละที่ทำให้ผมนั้นน่ะเข้ามาอยู่ในจุดนี้เป็นคลิปที่คุณนั้นน่ะออกมาด่าอัลลอฮ์
ว่าอัลเลาะห์มีตัวมีตนไหมพิสูจน์อะไรได้บ้างฆ่าก็เพื่ออัลเลาะห์เลิกงมงายกันสักทีมันขัดแย้งในหลักธรรมชาติคุณเชื่อซะจนงมงายจนพวกคุณวิปริตวิปลาสไปแล้ว
ถามว่าเรามีตัวมีตนไหมพิสูจน์อะไรบ้างบาบาบามันใช่หน้าที่ของพระสงฆ์เหรอครับหน้าที่ของพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาคืออะไรใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไหมกับสิ่งที่คุณเป็นถ้ามันไม่ใช่คุณก็คือคนที่ไม่สมควรเป็นพระสงฆ์ผมถึงจะต้องอุบัติศัพท์ขึ้นมาเรียกคุณว่าพระสล็อตเพื่อไม่ให้พระสงฆ์ดีๆในพระพุทธศาสนานั้นเขาจะต้องเสื่อมเสียไปด้วยเพื่อไม่ให้เวลาที่ผมนั้นน่ะทำคลิปพูดออกมาจะได้ไม่ต้องมีรีเฟกไปหาบรรดาพระสงฆ์ที่เขานั้นน่ะประพฤติดีกระทำตนดีเวลาที่ผมนั้นน่ะได้ดูข่าวทางสังคมเนี่ยเวลาที่มีข่าวคนห่มผ้าเหลืองทำผิดทำไม่ดีเนี่ยมักจะเจอคอมเมนต์หรือว่าเห็นคอมเมนต์ที่แบบว่าโอ๊ยหมดศรัทธาในพระอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นสำหรับผมอ่ะผมคิดว่าสิ่งนั้นอ่ะมันไม่ถูกต้องเราควรที่จะแยกแยะแน่นอนครับคำว่าพระสล็อตก็คือสิ่งที่ผมแยกแยะส่วนไม่ดีออกมา ถึงแม้ว่าจะคลุมเหลืองเหมือนกันแต่ถ้าหากว่าคุณนั้นไม่มีความเป็นพระสงฆ์ต่อให้คุณจะคลุมผ้าเหลือง 7-8 ชั้นคุณก็ไม่มีความเป็นพระสงฆ์ก็เหมาะสมแล้วที่คุณเป็นเพียงแค่พระสล็อตเพราะการกระทำของคุณมันไม่ได้สิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นทรงกำหนดและการมาห่มผ้าเหลืองของคุณเนี่ยควรมีสาเหตุจากการที่ว่าคุณนั้นน่ะอยากจะศึกษาพระธรรมอยากจะศึกษาธรรมะอยากจะเผยแพร่พระพุทธศาสนาไม่ใช่การกระทำของคุณที่เข้าไปบวชห่มผ้าเหลืองแล้วก็ออกมาตำหนิติเตียนต่อว่าศาสนาอื่นพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้พระสงฆ์นั้นจะต้องไปวุ่นวายในศาสนาอื่นหน้าที่ของคุณสิ่งที่คุณควรกระทำก็คือการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาแล้วก็ออกเผยแพร่ศาสนาไม่ใช่ยุ่งยากวุ่นวายในศาสนาอื่นถูกต้องไหมครับถ้าสิ่งที่ผมพูดถูกต้องแปลว่าสมควรแล้วแหละครับที่ผมควรแยกคุณมาให้เป็นพระสล็อตตี้คุณอยากจะดูสิ่งที่คุณกระทำไหมล่ะอันดับแรกเลยอย่างที่ผมให้ดูคลิปไปคุณออกมาเนี่ยถามว่าเรามีตัวมีตนไหมพิสูจน์อะไรบ้างหลังจากนั้นอีกคลิปหนึ่งคุณก็ออกมาบีบน้ำตาเนี่ยน่าจะโดนจับสึกอย่างนั้นอย่างนี้ไปสู้คนมีอิทธิพลไม่ได้
นี้ อาจจะเป็นคลิปของ สุดท้าย ของกระผมเพราะชื่อของกระผมได้ยกขึ้นไปสู่กรรมาธิการเป็นที่เรียบร้อยแล้วกระผมหรืออาตมาภาพอาจจะถูก สอบอธิกรณ์ เรื่องวินัย ถึงขนาดอาจจะถูกจับสึก ว่ากระผม ออกตัวอาจจะแรงไปสุดโต่งไป
ถ้าหากว่าพูดในทางของศาสนาคุณนะมันก็คือผลกรรมที่คุณนั้นนะกระทำไงครับคลิปนั้นนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะมีคนดูไปประมาณ5.5 ล้านในคลิป TikTok ก่อนที่จะโดน TikTok ลบพอคุณโดนสึกออกมาปุ๊บออกมาข้างนอกกลับไปบวชใหม่แทนที่จะมีจิตสำนึกแทนที่จะคิดได้ว่าสิ่งที่คุณกระทำนั้นน่ะมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีมันเป็นสิ่งที่คนห่มผ้าเหลืองนั้นน่ะไม่ควรกระทำแต่คุณก็ยังคิดไม่ได้คุณก็ยังกลับมาทำสิ่งเดิมคุณก็ยังกลับมากระทำสิ่งเดิมหากว่าคุณนั้นรักพระพุทธศาสนาจริงๆโอ๊ยฉันทำผิดพลาดไปแล้วฉันจะกลับไปบวชใหม่แต่ฉันจะกลับไปบวชเพื่อศึกษาพระธรรมให้มันดีนะไม่มีใครว่าคุณครับแต่คุณกลับมาบวชใหม่คุณก็ยังกระทำสิ่งเดิมนั่นแหละครับผมถึงไม่เห็นว่าคุณนั้นเป็นพระสงฆ์คุณเป็นได้มากสุดก็แค่พระสล็อตเนี่ยแหละมันเป็นสิ่งที่ดีแล้วที่ผมนั้นแยกคุณออกมาพระพุทธศาสนาเขาจะได้ไม่ต้องเสื่อมเสียพระสงฆ์องค์เจ้าที่เขาทำตัวดีในพระพุทธศาสนาเขาจะได้ไม่ต้องมัวหมองไปด้วยนี่คือเหตุผลที่ถามว่าทำไมแล้วการกระทำของคุณก็ไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะอีกหนึ่งการกระทำของคุณที่ทำให้คนไม่รู้อิโหนอิเหน่จะต้องโดนไปด้วยก็คือการที่คุณนั้นไปเอาภาพจากโรงเรียนหนึ่งมาก็มาทำการใส่ข้อความทำให้โรงเรียนเขาเกิดความเสียหายสุดท้ายแล้วโรงเรียนเขาไปแจ้งความคุณถึงได้ทำการลบโพสต์นั้นไปในสิ่งที่คุณเอามาโพสต์และคุณมาใส่ข้อมูลใส่เป็น fake news ใส่ร้ายโรงเรียนเขานี่คือการกระทำของพระสงฆ์เหรอครับถ้าหากว่ามันไม่ใช่ก็ถูกแล้วที่คุณนั้นนะสมควรที่จะถูกเรียกว่าพระสล็อตเพราะการกระทำของคุณมันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนและมันไม่ควรที่จะมีอยู่ในพระพุทธศาสนาด้วยและในส่วนของคุณที่บอกว่าพระกอลัมหรือว่าลูกตะขาตดอะไรเนี่ยไออันเนี้ยผมอ่ะไม่เคยใช้เลยนะแต่ถ้าหากว่าเป็นมุสลิมคนอื่นที่เขาเอาไปไว้ใช้เวลาเถียงกับคุณเนี่ยอันเนี้ยผมรู้สาเหตุคุณหมายถึงคนคนนี้ใช่ปะ
ควรอยู่ให้เขานับถือพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้มาสร้างความแตกแยกสร้างความแตกแยกบิดามารดาของคนแหละคนใน เอ็มโฟนโมนนะนอนไปห้าม3จังหวัดชายแดนภาคใต้หน่อยไอ้ชั่วไอ้เลวไอ้สัตว์
เนี่ยคนที่คุณได้ฟังไปเมื่อกี้เห็นไหมนั่นแหละครับผมในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยเขาทำการไลฟ์สดอยู่แล้วก็มีพระสงฆ์ท่านหนึ่งเนี่ยเข้ามาทำการคอมเมนต์บอกเขาเพียงว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันสร้างความแตกแยกนะมันไม่ใช่สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงสอนนะเขาด่ากลับมาแบบนั้นคุณคิดว่าคนแบบนั้นสมควรที่จะเป็นพระสงฆ์เหรอครับทำไมคนอย่างพวกคุณถึงจะต้องเอาตัวไปเกือกกลัวกับพระสงฆ์ด้วยล่ะคุณแยกแยะไม่ออกจริงๆหรอว่าอะไรคือการกระทำของพระที่ดีอะไรคือสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นทรงสอนเหตุใดคุณถึงยังกระทำในสิ่งที่พระพุทธเจ้านั้นไม่ทรงสอนแต่ก็ยังพยายามใช้ผ้าเหลืองเนี่ยการบดบังตัวเองราวกับว่าจะใช้ผ้าเหลืองเนี่ยเป็นเสื้อเกราะเอาจริงๆนะการกระทำของคุณเนี่ยมันไม่ได้ดีไปกว่าพวกมุสลิมหัวรุนแรงที่ใช้อิสลามที่ใช้ศาสนาเป็นเครื่องมือเพื่อปกป้องตนเองแล้วก็กระทำสิ่งไม่ดีของตนเองและในส่วนของไอหัวลูกชิ้นเนี่ยผมว่านะไม่ว่าจะเป็นหัวลูกชิ้นหรือว่าพระกอลัมเนี่ยเวลาที่มุสลิมไปคอมเมนต์ในเพจอะสาเหตุของเขาน่าจะมาจากการล้อเลียนเนี่ยแหละอาจจะเหมือนกับบรรดากลุ่มของคุณเนี่ยคนที่เขาเป็น FC ของคุณเนี่ยเวลาที่คอมเมนต์ถึงท่านนบีมูฮัมมัดมีอะไรบ้างมีหมาฮัมมัดอย่างเงี้ยเป็นถึงอัลเลาะห์อะไรบ้างไอ้ล้อรถบัสอัลเลาะห์รถบัสว่าเวลาที่คุณพูดถึงมุสลิมคุณก็จะเหมารวมเป็นพวกลัทธิทะเลทรายบ้างเป็นพวกอพยพมาบ้างไปล้อเขาว่าเป็นพวกโจรใต้บ้างพวกกบฏบ้างอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเวลาที่คุณกล่าวถึงพวกเขาล้อเลียนพวกเขาเนี่ยไม่เห็นว่าคุณจะเป็นเดือดเป็นร้อนว่าสิ่งที่คุณกระทำนั้นน่ะมันไม่ถูกต้องแล้วเหตุใดเวลาที่คุณถูกเรียกบ้างถูกล้อบ้างคุณถึงออกมางอแงล่ะครับการที่คุณนั้นน่ะอ้างบอกว่าเนี่ยนะแค่ถามหรือว่าแค่ออกมาพูดคุณโตแล้วนะครับวัยชราแล้วไม่ใช่หรอถ้าคุณเรียกผมว่าเด็กวัยของคุณเนี่ยก็คือวัยชราแล้วนะคุณคิดไม่ได้หรอว่าสิ่งใดที่มันควรพูดสิ่งใดที่มันไม่ควรพูดฉะนั้นเนี่ยคุณจะทำอะไรอ่ะอายุคุณมากแล้วคุณไม่รู้เลยเหรอว่าอะไรมันควรทำอะไรมันไม่ควรทำคนเรานั้นน่ะเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยเรานั้นน่ะมีสติในการคิดวิเคราะห์สิ่งที่มันซับซ้อนได้คุณไม่ลองใช้มันคิดหน่อยเหรอว่าสิ่งใดที่คุณควรพูดไม่ควรพูดสิ่งใดที่ควรทำไม่ควรกระทำมันอาจจะเป็นสิทธิของคุณที่คุณนั้นอยากจะออกมาพูดอยากจะออกมาถามแต่สิ่งที่คุณจะพูดหรือว่าจะถามเนี่ยคุณคิดไม่ออกเหรอว่ามันเป็นสิ่งที่ควรหรือว่าไม่ควรอย่างตัวผมเนี่ยผมทำคลิปแบบนี้ผมสามารถที่จะทำคลิปถามคำถามเช่นเดียวกับที่คุณถามอิสลามอ่ะถามกลับคุณได้มากกว่า10ข้ออีกด้วยนะแต่ถามว่าทำไมผมไม่ทำเพราะว่าผมรู้ว่ามันคือสิ่งที่ไม่สมควรหากว่าผมทำออกไปแน่นอนมันอาจจะมีกระแสสังคมด้านลบมาแน่นอนคุณอาจจะออกมาพูดถึงอิสลามอาจจะออกมาด่าอิสลามไม่มีใครทำอะไรคุณเลยคุณลองให้คนที่นับถือศาสนาอิสลามแบบผมอ่ะเป็นฝ่ายตั้งคำถามบ้างไหมอ่ะอย่างที่เคยมีคนคนนึงเนี่ยที่เขาเนี่ยได้ทำการพูดเกี่ยวนิดเดียวในเรื่องของสิ่งที่ชาวพุทธส่วนใหญ่เคารพปรากฏว่าเป็นข่าวใหญ่โตเลยแน่นอนว่าในสิ่งที่ผมจะพูดหรือว่าตั้งคำถามเนี่ยถ้าหากว่ามันหลุดสื่อออกไปเนี่ยโอ้รับรองว่าใหญ่โตเหมือนกันเพราะฉะนั้นนะครับมนุษย์เรานะครับผมไม่ได้อยากจะพูดทุกอย่างที่ปากอยากพูดมนุษย์เราจะต้องมีความคิดก่อนที่คำพูดมันจะออกมาจากปากด้วยว่าสิ่งที่เราจะพูดนั้นน่ะมันควรหรือมันไม่ควรอย่างผมเนี่ยไอการที่จะมาตอบคำถามคุณเนี่ยผมจะต้องคิดแล้วคำนวณแล้วจะต้องดูก่อนว่าจะต้องพูดแบบไหนพูดยังไง ให้มันไม่แรงเกินไปคำตอบ10ข้อที่ผมตอบคุณไปเนี่ยผมจะต้องระมัดระวังอย่างดีเลยเพื่อไม่ให้มันรุนแรงเกินไปหรือว่ามันผิดใจต่อความเชื่อของคนที่นับถือศาสนาพุทธโดยส่วนใหญ่ที่เขานั้นไม่รู้อิโหนอิเหน่ด้วยคุณถามอาจจะใช้คำถามที่ออกมาจากปากของคุณเลยแต่คนตอบแบบผมผมจะต้องกลั่นกรองแล้วก็คิดก่อนที่จะตอบมันออกมา
ทำไม โรงเรียนปอเนาะตาลิกาไม่อนุญาตให้เด็กไทยพุทธเข้าไปเรียนได้เลยหรือไม่มีเด็กนักเรียนชาวพุทธเลย แต่โรงเรียนวัด คำว่าวัดก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นของพุทธ โรงเรียนวัดทำไมถึงมี เด็กอิสลามเข้ามาเรียนได้ ในโรงเรียนในเขต3จังหวัดชายแดนภาคใต้มี อย่างที่เป็นข่าวที่ โรงเรียนปัตตานี มียับข่าวดัง นั่นก็คือในโรงเรียนวัดทำไมเด็กอิสลามถึงเข้ามาเรียนได้ นี่คือคำถามข้อที่2
โรงเรียนปอนอโรงเรียนตาดิกาเนี่ยส่วนใหญ่มันเป็นโรงเรียนที่เน้นในเรื่องของหลักศาสนาสอนในเรื่องของหลักศาสนาอิสลามคุณจะส่งนักเรียนพุทธไปเรียนเพื่อคุณจะให้นักเรียนพุทธเนี่ยไปเรียนภาษาอาหรับเหรอคุณจะให้นักเรียนพุทธเนี่ยไปละหมาด5เวลาหรือไงคุณจะให้นักเรียนพุทธเนี่ยไปเรียนประวัติศาสตร์ของอิสลามประวัติศาสตร์ของท่านนบีให้นักเรียนพุทธไปนั่งท่องอัลกุรอานให้นักเรียนพุทธไปหัดถือศีลอดอย่างนี้เหรอโรงเรียนนะครับโรงเรียนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เฮ้ยอันนี้โรงเรียนวัดนะควรที่จะมีแต่นักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธคุณคิดแบบนั้นเนี่ยแปลว่าคุณนั้นน่ะไม่ได้ศึกษาข้อมูลอะไรมาเลยโรงเรียนที่คุณบอกโรงเรียนตาดิกาหรือว่าโรงเรียนปอนอเนี่ยมันไม่ได้โรงเรียนที่สอนทั่วไปมันคือโรงเรียนที่สอนเน้นในเรื่องของหลักศาสนาเจาะจงในเรื่องของอิสลามส่วนโรงเรียนวัดมันเป็นโรงเรียนที่สอนในหลักพระพุทธศาสนาอย่างเดียวหรือเปล่าเป็นโรงเรียนที่สอนแบบนั้นไหมมันเป็นโรงเรียนของรัฐบาลที่สอนสามัญหรือเปล่าถ้าหากว่ามันเป็นโรงเรียนของรัฐบาลที่สอนในเรื่องของสามัญเนี่ยป.1 ป.2 ป.3 ป.4 ป.5 ป.6 ป.7 ป.8 อะไรเนี่ยมันไม่ได้โรงเรียนที่ผูกขาดในเรื่องของความเชื่อหลักศาสนาถ้าเป็นโรงเรียนแบบนั้นถึงแม้ว่าจะชื่อคำว่าวัดนำหน้าแต่มันไม่ได้ผูกขาดในเรื่องของการนับถือคุณจะนับถืออิสลามนับถือพุทธนับถือคริสต์หรือว่าไม่มีศาสนาคุณก็สามารถเรียนได้เพียงแค่คุณนั้นนะเป็นเด็กไทยและไม่ใช่แค่โรงเรียนที่มีคำว่าวัดนำหน้าแม้แต่โรงเรียนสุเหร่าเช่นกันหากว่าเป็นโรงเรียนสุเหร่าแต่ว่าเป็นโรงเรียนของสังกัดรัฐบาลสอนในเรื่องของสามัญเด็กพุทธก็เรียนได้นะครับคุณเคยหาข้อมูลในสิ่งนี้ไหมก่อนที่คุณนั้นจะถามอ่ะลองไปหาดูไหมผมท้าให้คุณไปหาเลยว่ามันมีโรงเรียนสุเหร่าที่มันมีคนที่นับถือศาสนาพุทธเรียนอยู่จริงๆหรือเปล่าฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องดูด้วยไม่ใช่ว่าเฮ้ยอันนี้โรงเรียนวัดนะสมควรที่จะมีแต่คนที่นับถือพุทธเรียนไม่ใช่คุณจะต้องดูรูปแบบการสอนของโรงเรียนว่ามันเป็นในทิศทางไหนและมันเป็นระบบแบบไหนอย่างโรงเรียนตอนเด็กของผมเนี่ยโรงเรียนวัดเทพลีลาเป็นโรงเรียนวัดเหมือนกันคำว่าวัดเนี่ยขึ้นนำหน้าเลยแต่มันเป็นหลักสูตรของสามัญในห้องเนี่ยมีพุทธเพียบเลยมีอิสลามอยู่ประมาณ 5-6 คนมีศาสนาคริสต์1คนตอนมัธยมเนี่ยผมเรียนโรงเรียนอิสลามสันติชนมีแต่คนที่นับถือศาสนาอิสลามเรียนเพราะว่าจะต้องเรียนในเรื่องของคัมภีร์อัลกุรอานในเรื่องของวิชาเตาฮีดวิชาฟิกจะต้องมีการละหมาด5เวลามีการถือศีลอดคุณจะให้เด็กนักเรียนที่นับถือศาสนาพุทธเข้ามาเรียนที่สอนเน้นในเรื่องของหลักศาสนาอิสลามพอไปละหมาดก็ไปละหมาดด้วยกันพอถึงวิชาอัลกุรอานก็มาท่องจำด้วยกัน อย่างนี้เหรอครับไอโรงเรียนตาดิกาหรือว่าโรงเรียนปอนอมันก็เป็นแบบนั้นแหละครับผมมันเป็นการเจาะในวิชาที่เกี่ยวกับศาสนาอิสลามคุณจะให้เด็กพุทธไปเรียนอัลกุรอานเหรอเอาไหมอยากได้ปะล่ะคำถามของคุณเนี่ยมันไม่ได้คำถามที่เกินกว่าข้อมูลใน Google จะหาให้คุณได้เลยก่อนที่คุณนั้นจะตั้งคำถามเนี่ยเคยคิดที่จะหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนไหม
ทำไม3จังหวัดชายแดนภาคใต้ถึงฆ่าครูไทยพุทธตายไปแล้วทั้งหมด ภายใน18ปีนะตายไปแล้วทั้งหมด185ศพพิกลพิการ161คน ทำไมถึงต้องฆ่าครูไทยพุทธ ตอนนี้ครูไทยพุทธหมดแล้ว ใน3จังหวัด4จังหวัดชายแดนภาคใต้อาจจะหลงเหลืออยู่บ้างก็แต่ในเมืองเล็กๆน้อยๆ นี่คือคำถามทำไมถึงต้องฆ่าครูชาวพุทธ ทำไมต้องฆ่าพระ ถามแบบง่ายๆ แล้วอย่างนี้มันจะสันติภาพตรงไหนที่ฆ่าครูฆ่าพระ
ทำไมถึงจะต้องฆ่าครูทำไมถึงจะต้องฆ่าพระคำถามที่คุณถามเนี่ยก็คือคำถามที่ผมอยากที่จะถามเหมือนกันว่าทำไมแล้วคุณรู้หรือเปล่าว่าคนที่ฆ่านั้นน่ะคือคนกลุ่มไหนคุณมองแต่ว่าที่ชายแดนใต้นะมีการฆ่าพระมีการฆ่าครูคนไทยคนพุทธคุณปิดตาอยู่เหรอเปิดตาหน่อยไหมคุณจะได้รู้ว่าครูที่สอนอิสลามเนี่ยเขาก็ตายเหมือนกันเขาก็โดนฆ่าเหมือนกันเจ้าหน้าที่ที่นับถือศาสนาอิสลามเขาก็ตายเหมือนกันเขาก็โดนฆ่าเหมือนกันคนที่เป็นอิหมัมเขาก็ตายเหมือนกันเขาก็โดนฆ่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รูปแบบการโจมตีเนี่ยถ้าคุณวิเคราะห์นิดนึงเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวว่าจะเป็นศาสนาอะไรจะนับถือศาสนาพุทธจะนับถือศาสนาอิสลามเฮ้ยกูเจอมึงมึงนับถือศาสนาพุทธกูฆ่าแม่งเลยมึงเป็นพระกูฆ่าแม่งเลยมันไม่ได้แบบนั้นต่อให้คุณจะแสดงความเป็นมุสลิมชัดเจนเขาก็ฆ่าคุณเหมือนกันฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ยคุณไม่เคยวิเคราะห์เลยเหรอคุณบอกว่าโอ้ยเนี่ยมีตายเท่านี้เท่านู้นคุณไม่เคยดูข้อมูลเลยเหรอครับผมว่ามุสลิมกับชาวพุทธเนี่ยว่าตายแล้วก็บาดเจ็บเนี่ยสูสีกันมาเลยเหตุการณ์แล้วก็ความรุนแรงที่มันเกิดขึ้นในภาคใต้เนี่ยมันไม่ได้เรื่องของศาสนาอย่างเดียวมันเรื่องของดินแดนการเมืองการปกครองอะไรต่างๆนานาคุณก็น่าจะรู้นะว่าสิ่งนี้เนี่ยไอ้เรื่องของผลประโยชน์หรือว่าอะไรเนี่ยไม่ว่าคุณจะนับถือศาสนาอะไรหรือคุณไม่นับถือศาสนาเลยเขาก็ฆ่าคุณได้หมดแหละหัดมองคนอื่นซะบ้างหัดโตได้แล้วอย่ามองแต่ว่าเอ้ยพระตายว่ะอย่ามองแต่ว่าเฮ้ยคนพุทธตายว่ะคุณหันมามองอีกมุมนึงว่าเฮ้ยพวกอิสลามพวกมุสลิมมันก็ตายเหมือนกันทำไมว่าทำไมมันถึงตายเฮ้ยมันไม่น่าใช่แค่เรื่องศาสนาเลยหรือเปล่ามันน่าจะมีเรื่องอื่นด้วยไหมเคยคิดที่จะมองในมุมนี้บ้างไหมครับหรือว่าเดินปิดตาอยู่ตลอดเวลาเวลามีชาวพุทธตายก็โยนมาเป็นฝีมือของอิสลามฆ่าเวลามีข่าวคนมุสลิมที่ตายใน3จังหวัดก็บอกว่าเนี่ยนะมันโดนลูกหลงกันเองมันฆ่ากันเองหรือฝ่ายมุสลิมก็บอกเนี่ยนะมันเป็นการจัดฉากของรัฐบาลก็โบยกันไปโบยกันมาโทษกันไปโทษกันมาฉะนั้นเนี่ยในสิ่งนี้เนี่ยที่คุณถามทำไมจะต้องฆ่าคุณจะต้องไปถามคนฆ่าเองคุณกล้าไปปะล่ะผมก็อยากรู้คำตอบเหมือนกันว่าทำไมแต่เบื้องต้นแล้วเนี่ยคุณจะต้องมองโลกให้กว้างไม่ได้มองอยู่แต่ในรั้วมองแค่ว่าพุทธตายมองแค่ว่าพระตายหัดมองชาวบ้านเขาบ้างว่าคนที่เป็นมุสลิมเป็นอิสลามมันก็ตายเหมือนกันเดี๋ยวเรามาต่อกันข้อ4ถึงข้อ6ในวันพรุ่งนี้ครับผม
أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا.